มาลุยสมบัติของ transpose กันครับผมอ่ะมาดูกันเลยพี่เบิร์ดเก็บมาให้ทั้งหมด 6 ข้อสมบัติแต่ละข้อเป็นอย่างไรบ้างอ่ะข้อ 1 ครับ ไอตัว T นี่คือ transpose โอเคป่ะข้อ 1 ก็คือ transpose แล้ว transpose อีก transpose มันก็เจ้ากันให้เหลือแค่ A อย่างเดียว โอเคป่ะ trans แล้ว trans อีก trans หายไปโอเคมาดูตัวอย่างเพิ่มครับสมมุติว่าพี่เบิร์ดบอกว่า A transpose แล้ว transpose อีกแล้วก็ transpose อีกมันจะต้องออกมาเป็นอะไร trans แล้ว trans อีกเหลือ A อย่างเดียวแล้วก็เป็น transpose เข้าไปก็กลายเป็น A transpose ครับ โอเค อ่ะไม่ยากไม่ยากเนาะอ่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ A transpose แล้ว transpose อีกแล้วก็ transpose อีกแล้วก็ transpose อีกเป็นไงเดาสิ trans กับ trans เจ้า trans กับ trans เจ้าเหลือ A โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราสังเกตเห็นอะไรไหมถ้าเป็น transpose ที่เป็นเลขคู่เนี่ยอย่างเงี้ยมี2ตัวถูกป่ะมันจะเป็น A เห็นไหมเลขคู่มี4ตัวจะเป็น A โอเคแต่ถ้าเลขคี่มี กี่ตัว มี1ตัวก็คือ transpose มี3ตัวก็คือ transpose มี5ตัวก็จะเป็น transpose เพราะฉะนั้นน้องสรุปได้เลยว่าเป็นอะไรครับถ้าเป็นคี่ เลขคี่มันจะออกมาเป็น transpose ถ้าเป็นเลขคู่มันจะออกมาเป็น A นั่นเองโอเคสบายๆไม่มีอะไรอ่ะข้อ2ครับ A บวกลบ B transpose มันให้แจก transpose เข้าไปก็คือถ้าเป็น แจกเข้าไปก็เป็น A transpose ถ้าเป็นบวกตรงนี้ก็เป็นบวกครับโอเคแล้วก็ B transpose โอเคไหมถ้าตัวนี้เป็นลบเราก็ต้องเป็นลบด้วยครับโอเคเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดก็ใส่บวกลบปกติเนาะแจกเข้าไปแล้วเครื่องหมายบวกลบก็คือแบบปกติถ้าเป็นบวกก็บวกถ้าเป็นลบก็เป็นลบนั่นเองไม่มีอะไร ต่อไปครับข้อ3ครับข้อ3คือ k แล้วก็คูณด้วย a transpose k คือค่าคงที่มันจะได้ว่า k แล้วก็ a transpose นั่นเองเพราะว่า transpose มันก็คือ k เนี่ยคือค่าคงที่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมาดูยกตัวอย่างกันดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนอีกสีหนึ่งให้ครับตัวอย่างครับสมมุติว่าพี่เบิร์ดบอกว่าเป็น2แล้วก็ a แล้วก็ transpose ละกัน จะได้อะไรก็ไอ้2มันคือค่าคงที่ถูกปะมันก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน transpose เนี่ยแจกเข้าไปที่เมทริกซ์อย่างเดียวก็กลายเป็น 2a transpose ครับได้เป็นแบบนี้รูปนี้เนาะตัวนี้คือ transpose เด้อ โอเคค่าคงที่เหมือนเดิมแล้วก็แจก a transpose เข้าไปที่เมทริกซ์ แต่ว่าข้อ4ครับกาดอกจันไว้เลยข้อสอบออกแล้วหลายคนที่ไม่รู้สมบัติเนี่ยทำผิด ถ้าบวกลบเนี่ยแจกเข้าไปเครื่องหมายปกติถูกปะแต่ถ้าแจกการคูณให้แจกจากหลังมาหน้าย้อนเครื่องหมายมาแบบนี้ครับ ย้อนเครื่องหมายมา นี่ โอเคไหมแจกจากหลังมาหน้าหมายความว่าอะไรถ้าเราแจก transpose เข้าไปเป็นอะไรเนี่ย ต้องเอาหลังขึ้นก่อนก็เป็น B transpose แล้วก็ A transpose นั่นเองโอเคป่ะ ต่อไปครับอันนี้คืออะไรหลังสุด C หลังสุดก็คือ C transpose B transpose แล้วก็ A transpose นั่นเองเคลียร์เนาะสบายๆการบวกลบแจกปกติไม่มีอะไรแต่ถ้าการคูณต้องแจกจากหลังมาหน้าได้ B transpose A transpose C transpose B transpose แล้วก็ A transpose นั่นเองโอเคไหมข้อ5ข้อ6ครับ ข้อ5ข้อ6เนี่ยจะคล้ายๆกันน้องดูนะ A กำลัง n และ transpose เท่ากับ A transpose แล้วก็กำลัง n ยกกำลัง n เนี่ยคือเป็นไงครับเป็นจำนวนเต็มถูกป่ะเป็นจำนวนเต็มก็คืออารมณ์คล้ายๆว่ามาสลับที่กันได้ ยกกำลังก่อนแล้วค่อย transpose หรือว่า transpose ก่อนแล้วค่อยกำลัง n เนี่ยเท่ากันข้อ6ก็เหมือนกันครับ invert ก่อนแล้วค่อย transpose กับ transpose ก่อนแล้วค่อย invert เนี่ยเท่ากันโอเคเพราะฉะนั้นสรุปครับสรุปคือ คูณ ข้อ4เนี่ยคูณให้แจกจากหลังมาหน้า แจกจากหลังมาหน้า ถ้าบวกลบแจกทานได้เลย โอเคเนาะน้องโน้ตไปเองนะคูณแจกจากหลังมาหน้า ถ้าเป็นบวกลบแจกทานได้เลยโอเคมาลุยตัวอย่างกันดีกว่า มาลุยกัน จะไปพร้อมกันเด้อโอเคครับข้อ1ครับ เขาก็ให้เมทริก A มาให้เมทริก B มาข้อ A ถาม A transpose transpose คือเปลี่ยนแถวเป็นหลักเปลี่ยนหลักเป็นแถวโอเค อ่ะมา เป็นเมทริก3 3อยู่แล้วไม่มีปัญหาก็กลายเป็น1 3 0ก็มาเป็นแนวตั้ง แล้วก็ตัวนี้0ลบ1 3ลบ1ลบ3เนาะ0ลบ1แล้วก็ลบ3ลบ2แล้วก็1 2นั่นเอง ไม่มีอะไรครับก็จะกลายเป็นเมทริก1 0ลบ2 3ลบ1 1แล้วก็0ลบ3แล้วก็2โอเคป่ะ ต่อไปครับข้อ B ครับ transpose และ transpose อีกหายไปก็กลายเป็นเมทริก A ถูกป่ะกลายเป็นเมทริก A ก็ลอกมาเลยเป็น1 3 0 0ลบ1ลบ3แล้วก็ลบ2 1 2โอเคตรงนี้ใส่ยาวหน่อยเนอะ โอเคตรงนี้ไม่มีโอเคเนาะกลายเป็นเหมือนเดิมอ่ะเหมือนลอกเมทริก A มา1 3 0 0ลบ1ลบ3ลบ2 1 2โอเคเนาะต่อไปครับข้อ4 2A transpose ทีนี้พี่เบิร์ตจะทำให้ดูก่อนครับก็คือถ้าเราเอา 2A เข้าไปก็คืออะไรเอา2เข้าไปคูณถูกป่ะ2A เนาะ 2A ก็จะกลายเป็นเมทริกอะไรครับเอา2เข้าไปคูณทุกตัวเลย 2 6 0 0 -2 -6 แล้วก็ลบ4เนาะลบ4 1แล้วก็4โอเค โอเคไหมตรงนี้คือ 2a ต่อไปครับ 2a transpose ล่ะ ก็คือเอาตัวนี้ครับ 2a มา transpose ก็กลายเป็นอะไรครับ2 6 0โอเคเปลี่ยนแถวเป็นหลัก โอเคเนาะต่อไปครับก็คือ0 -2 -6 ต่อไปก็คือลบ4แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้คูณ2ก็ต้องไป2สิว่าเลขมันเพี้ยนเพี้ยน โอเคเป็นลบ4แล้วก็2แล้วก็4เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็นลบ4ครับแล้วก็2แล้วก็4นั่นเอง โอเค ได้เป็นแบบนี้ครับแต่ว่าที่ถ้าเราใช้สมบัติเลยเนี่ยเราจะได้อะไรเอ่ย2ก็คือ2ถูกปะ แล้วก็กลายเป็น A transpose ก็น้องดูครับเราเอา2เข้าไปคูณตัวข้อ A ได้เลยปะก็กลายเป็น2 0 -4 เห็นไหม แล้วก็6 -2 2เอา0เข้าไปครับเอา2เข้าไปคูณก็คือ0 -6 แล้วก็4เห็นไหมทำยังไงก็ได้น้องจะไปหา 2a ก่อนแล้วค่อย transpose หรือว่า transpose ก่อนแล้วก็เอา2เข้าไปคูณค่าเท่ากันพี่เบิร์ดสรุปไปให้ตามตัวอย่างแล้วเห็นไหมข้อ3เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะโอเคครับข้อ D dog อ้าวไม่ต้องลอกแล้วดิ 2a transpose ก็คือเท่ากันก็คือเท่ากับข้อ C เลยก็ลอกมาเลยตรงนี้2 0 -4 6 -2 2 0 -6 4ไม่ทำให้ดูแล้วนะเพราะว่าพิสูจน์แล้วตามนิยามมันจะเท่ากันโอเค ต่อไปข้อ E ครับข้อ E A บวก B แล้วก็ transpose ถ้าตามสมบัติมันคืออะไรครับมันคือ A transpose ตัวนี้บวกถูกป่ะถ้าคูณแจกจากอะไรหลังมาหน้าบวกลบแจกทานได้เลยก็คือแจก transpose เข้าไปครับก็เป็น A transpose แล้วก็บวก B transpose นั่นเอง โอเค <coughs> ทำยังไงดีแสดงว่าข้อ E กับข้อ F เนี่ยเท่ากัน เดี๋ยวทำให้ดูข้อ E ก่อนนะถ้าเรายังไม่ใช้สมบัติตรงนี้เราเอา A ไปบวกกับ B แล้วก็ค่อย transpose มาดูกัน A บวก B ครับบวกกันเลย ดูนะดูนะพี่เบิร์ดจะใส่เครื่องหมายแบบนี้ไว้ ถ้า A บวกกับ B ปกติก่อนนะก็คือ1บวก3คือ4 3บวก1คือ4 0บวกลบ2คือลบ2แล้วเราใส่เครื่องหมาย transpose ไว้โอเคป่ะ0บวก4คือ4ลบ1บวก2คือ1ลบ3บวก0คือลบ3ลบ2บวก0คือลบ2 1บวก3คือ4 2บวก1คือ3ได้แบบนี้ โอเค แล้วค่อย transpose ครับ เปลี่ยนแถวเป็นหลักก็คือ4 4ลบ2โอเค เป็น4 1ลบ3เป็นลบ2แล้วก็4แล้วก็3นั่นเอง โอเคไหมโอเคไหม ข้อ F ครับข้อ F ก็คือเอา A transpose มาบวก B transpose ซึ่งเป็นไงมันจะยาวถูกป่ะเพราะว่าเราได้ A transpose มาแล้วน้องก็ต้องไปเอา B transpose มาอีกแล้วก็บวกกันโอเคไหมลองไปทำดูครับมันจะเท่ากันก็พี่เบิร์ดขอตอบเลยแล้วกันนะ มันจะเท่ากันหรืออยากทำให้ดู <laughs> ถ้าทำให้ดูก็เป็นแบบนี้ครับมาทำให้ดูกันได้ครับ ตัวนี้เป็น ลอกตัวนี้มานะพี่เบิร์ดลอกมา transpose ก็คือ1 0ลบ2 3ลบ1 1 0ลบ3 2อันนี้คือ A transpose ถูกปะ บวก B transpose ครับB transpose ยังไม่ได้หาก็ไปหาครับเปลี่ยนแถวเป็นหลักก็จะเป็น3 1ลบ2 4 2 0 0 3 1ได้แบบนี้ โอเคไหมแล้วก็บวกหลักใครหลักมันครับแถวใครแถวมัน แถวที่1ก่อนเนาะ1บวก3คือ4 0บวก4คือ4ลบ2บวก0คือลบ2เห็นไหมมาแล้วแถวแรก4 4ลบ2โอเคบวกต่อครับ3บวก1คือ4ลบ1บวก2ก็คือ1 1บวก3คือ4แถวที่2ครับ4 1 4เห็นไหมเท่ากันเป๊ะ แถวสุดท้าย0บวกลบ2คือลบ2ลบ3บวก0คือลบ3 2บวก1คือ3เห็นป่ะลบ2ลบ3 3โอเคเพราะฉะนั้นพิสูจน์ไปในตัวเลยแล้วกันก็คือ a บวก b transpose เนี่ยบวกลบแจกทานได้เลยก็เป็นรูปนี้เลยโอเคไหม นี่เป็นรูปนี้ครับ เคลียร์ข้อ F เคลียร์แล้วต่อไป AB transpose เดี๋ยวทำให้ดูก่อนเนาะถ้าเรานี้ใช้นิยามเราก็จะรู้ทันทีว่ามันคืออะไร คูณ เป็นไง แจกจากหลังมาหน้ามันจะต้องได้ b transpose แล้วก็ a transpose ถูกป่ะมันจะต้องได้เท่ากันโอเคไหมแต่ว่าเราขอพิสูจน์ก่อนละกันเอา a คูณ b ก่อนนะโหเป็นไงแม่เจ้า งานเข้าเลยเยอะไหมเยอะพี่เบิร์ดลอก a มาให้ครับ1 3 0แล้วก็0 -1 -3 -2 1 2โอเคป่ะ A คือตรงนี้เราใช้ประกบคู่รวมร่างเลยแล้วกันเนาะประกบคู่รวมร่างครับฟึบ B มา B คือ3 1 -2 4 2 0 0 3 1โอเคป่ะแล้วเดี๋ยวค่อย transpose เนาะอันนี้ A คูณ B ก่อน เดี๋ยวอีกสีหนึ่งให้เนาะ ประกบคู่รวมร่างครับปืบปืบปืบ กลายเป็นอะไร1คูณ3คือ3ตัวนี้คือ3คูณ4คือ12 12บวก3ก็คือ15นั่นเอง ออกมาแล้วตัวแรก0ไม่ต้องคูณเพราะเป็น0อยู่ดีโอเคมาแถวที่2ครับ1คูณ1ก็คือ1 3คูณ2คือ6ถูกป่ะตัวนี้0คูณ3คือ0ถูกป่ะ6บวก1ก็คือ7ได้ตรงนี้ออกมา ตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็นลบ2เป็น0เป็น0ก็กลายเป็นลบ2อยู่ดี ตัวนี้มี transpose ใส่ transpose รอไว้ โอเคไหมต่อไปครับแถวที่2แถวที่2ก็มาเลยเป็น0 -4แล้วก็0ก็กลายเป็นลบ4ครับ ใครไม่ทันก็อาจจะ pause ไว้หน่อยก็ได้เนาะไม่เป็นไรเอาที่เราคิดได้ต่อไปครับ หลักที่2ครับก็กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็น0เป็นลบ2แล้วก็ลบ9 0ไม่ต้องคิดถูกป่ะก็มีลบ2กับลบ9รวมกันก็กลายเป็นลบ11ลบ11นั่นแหละโอเคเนาะต่อไป กลายเป็น0 0 -3โอเคไหมแถวที่3ครับลบ6 4แล้วก็0ถูกป่ะก็กลายเป็นลบ6บวก4ก็กลายเป็นลบ2โอเค ต่อไป ลบ2 2เจ้ากันถูกป่ะแล้วก็6ก็กลายเป็น6ต่อไปสุดท้ายลบ2คูณลบ2คือ4ถูกป่ะตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็น2ครับ4บวก2ก็คือ6ได้ตัวนี้ครับ transpose ออกมา เปลี่ยนแถวเป็นหลักก็กลายเป็น15 7 -2โอเคตอนนี้ก็กลายเป็นลบ4ครับลบ11 -3 -2แล้วก็6 6เป็นรูปนี้ เรียบร้อยตอบแบบนี้ 15ลบ4ลบ2 7ลบ11 6ลบ2ลบ3แล้วก็6นั่นเองอันนี้หา a คูณ b แล้วก็ค่อย transpose ถูกปะหรือน้องจะไปหา b transpose แล้วก็ a transpose คูณกันก็ได้เท่ากันมาพิสูจน์กันไปเลย b transpose b transpose คือตรงไหนวะคือตรงนี้ถูกไหม a transpose คือตรงนี้พี่เบิร์ดลอกมาครับ3 4 0 1 2 3ลบ2 0 1 b transpose แล้วก็ a transpose 1 0ลบ2 3ลบ1 1แล้วก็0ลบ3 2แบบนี้โอเคปะมาคูณกัน ช่วยพี่คิดเลขครับประกบคู่รวมล่างครับ ฟึบ ฟึบฟึบ3คูณ1คือ3ตัวนี้คือ12ถูกปะตัวนี้คือ0 12บวก3คือ15ออกมาแล้วตัวแรกโอเคไปเร็วหน่อยเนาะ ไป ลบ3ไอ้โทษทีตัวนี้เป็น0แหมเลข0ชัดๆ0แล้วก็ลบ4แล้วก็0ก็กลายเป็นลบ4ครับ หลัก3ครับ ลบ6ถูกป่ะแล้วก็4แล้วก็0ถูกป่ะลบ6บวก4ก็คือ ลบ6บวก4คือลบ2โอเค ต่อไปแถวที่2เป็น1เป็น6แล้วก็0ถูกป่ะ1บวก6ก็คือ7ไป เป็น0เป็นลบ2แล้วก็ลบ9ลบ2บวกกับลบ9คือลบ11โอเคไหมเนี่ย7ลบ11ต่อไปหลัก3ครับ ลบ2 2เจ้ากันแล้วก็6ถูกป่ะ แถวสุดท้ายลบ2 0แล้วก็0ก็คือลบ2ต่อไปหลัก2ครับ0 0ลบ3หลัก3 4หรือว่าลบ2คูณลบ2ก็คือ4แล้วก็0แล้วก็2 4บวก2ก็คือ6นั่นเอง เห็นไหมว่าเท่ากันไหมเนี่ย15ลบ4ลบ2 7ลบ11 6ลบ2ลบ3 6อันนี้ทีนี้ก็แล้วแต่ครับว่าโจทย์มันให้อะไรมาสมมุติว่าโจทย์มันให้ A transpose B transpose มาแล้วน้องก็เอาตรงนี้มาคิดได้แต่ถ้ายังไม่ให้ปุ๊บน้องก็เอา A คูณ B ก่อนแล้วค่อย transpose ก็ได้ค่าเท่ากันแล้วแต่เราจะประยุกต์ไปแล้วกันเด้อโอเคเดี๋ยวเราไปลุยข้อสอบต่างๆครับว่าเฮ้ยข้อสอบเนี่ยมันจะเช็คอะไรเราอ่ะไปลุยพร้อมกันเลยจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ